ก็วันนี้เคว่าเคเล่นค่อนข้างดีครับ วันนี้ได้เคพลาดแฟร์เวย์เดียว แล้วก็ on สิบหกกรีนครับพลาดแค่สองกรีนแล้วแต่ว่าวันนี้เคมาได้ตรง สอง หลุมแรกก็คือหลุมแรกเคตีไม่ on ใช่ไหมครับ แล้วเคพัตต์พาร์ สิบเอ็ด หลาลง ซึ่งเลี้ยวเยอะมาก แล้วก็หลุม สอง เคตีเหล็ก สี่ ไม่ตรง แล้วเคพัตต์เบอร์ดี้ สิบสี่ หลาลง ซึ่งทำให้เคเป็นจุดเปลี่ยนตั้งแต่เริ่มเลยครับ และหลังจากนั้นเคก็ตีมาอีก หก under par ซึ่งเคก็ค่อนข้าง happy มากครับ ใช่ครับ เป็น record ทั้ง total score ลบเกิน สอง หลัก แล้วก็ most birdies แล้วก็ best eighteen in hole score ครับ ก็สำหรับจบ สี่ วันเคก็ happy ครับ เพราะ สอง วันแรกมันเหมือนแบบ มาสอบเอ่อ patience ของเคอะครับ เป็น สอง วันที่ตีไม่ดี แต่ว่าเคก็พยายามทำให้ดีที่สุด เสียแต้มให้น้อยที่สุด แล้วก็ให้ได้เบอร์ดี้เพื่อเข้ามาเข้ารอบพอดี แล้ว สอง วันหลังเคก็ทำได้ถึงลบสิบเอ็ดครับ เคก็ happy ก็แชมป์แมตช์โปรครับใน near future เพราะว่าเคมีแมตช์ตอนจากนี้ถึงปลายปีอีก สาม แมตช์ครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆก่อนนะครับ ทุกคนที่เชียร์และให้กำลังใจเคตลอด แล้วก็ผู้สนับสนุนเคครับ